วันนี้ไปอัดเพลงใหม่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ อากาศสดใสอากาศวันนี้อากาศดีนะ ทุกคน ก็เราจะเห็นว่าครับมันจะไปแล้วแต่เดือ ภาษาอะไรของมัน ภาษาเขมรวะ กูเอาเขมรกูสั่งเขมร
เด้
เนาะ
ศิลาแลง
สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีนะครับ โอ้ยลืมกวนหนวด <laughs> ทุกคนดู น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก น่ากลัวมากนะครับ เท่ดีขอบคุณนะครับ วันนี้มีอัดเพลงนะครับวันนี้มีอัดเพลงที่ แถวไหนนะ
ใช่ไหม
ไซใหม่ วันนี้มีอัดเพลงที่ไซใหม่นะครับ ใครสักคนที่เป็นทุกอย่าง คู่บอล27จ้า แม่ถึงยัง แม่แตนถึงยัง ลูกกำลังออกไปจ้าแม่ แม่ <laughs>
เหรอ
ตื่นละบอ
ตื่นแล้ว
โอเคกำลังจะออกไปนะครับ
เออ ใช่ล่ะ น่า
ปังมาก
อันเหรอ ใกล้ใกล้ถึงยังคะ
คุณแต่ชุด ผมรอผมอีกประมาณกี่นาที อีก30 นาทีครับแม่
โอเคโอเคป๊าดคือหล่อตาฮักแกสัว
ไม่ได้สิมา
ภาษามาอาเสียงซื่อๆเธอจำเป็นต้องหล่อขนาดนี้เหรอภาษามาอาเสียงซื่อ
หาคุณแตนไปขี้ไลไม่ได้นะต้องแบบเป๊ะๆหน่อย
ๆโอเค เป๊ะมากเป๊ะเกินอีเป๊ะบ้านโป่งอีเก้าบางน้อยสาวบางโพนะโก้จริงๆนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เดี๋ยวไปถ่ายรูปคู่กันมันจะไม่เป๊ะไง
อ๋อ ถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะหุ่นแล้วว่ะ หรือไม่ก็ถ้าเธอเป๊ะฉันก็เละ กินข้าวยังกินข้าวยัง
โอเคแม่ ยังไม่กินข้าวเลยไม่กล้ากินกลัวแบบว่าเสียงแบบ ร้องเพลงไม่ได้ถ้าเกิดกินข้าวก่อนร้องอะไรเงี้ย
ยังสิว่าแต่ว่าเขาวเช้ากินแล้วตอนเนาะ ข้าวเช้ากินแล้วเนาะ
ยังเพิ่งตื่นนี่แม่
เฮ้ย เอา มันสิบ่หิวตีมันสิบ่โหยตี บ่มีแห้งบ่มีแห้ง
โอ้ยดอก
ลองเด้ มันสิบ่มีแห้งลองเด้อเธอ
ได้อยู่ ผมกินข้าวสวยอยู่ผมไม่ค่อยกินข้าววันใด
ฮะ
ผมกินข้าวบ่ายไม่ค่อยกินข้าวเช้า
อ๋อ
โอเคแม่เจอกันนะครับ
อืม โอเค ออกจากไหนวะเมียงเนี่ย
<laughs>
เออออกไงวะ
ทุกคนเดี๋ยวผมขอเตรียมผมขอลงไลฟ์สดก่อนได้ไหมอ่ะ ผมกลัวแบตมันหมด มีหนวดอ่ะทุกคนตายแล้วทำไงดี มีหนวด ลืมโกนหนวด โอเคไหมนี่ น้องๆแฟนคลับมาใหม่คนไม่ค่อยรู้จักเลยเธอเขาบอก เดี๋ยวก็รู้นะครับ ใครสักคนที่เป็นของแท้
ก็รอเนี่ย
ใคร
นี่
โอ้ย หนาขึ้นมาปูกูนี่โอ้ยแม่ยาโอ้
หน้าตาสด หน้าตาสดใส
โอ้เถ่าโอ้แม่เถ่า
หน้าตาสดใสไงก็เลยหล่อ
มากันสองคนนะครับ น้องบาสไม่ได้มา โอเคขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะ จูบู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 นะจูบูจูบูจูบูนะเมื่อคืนตี้ไปไหน ไม่บอก เสียใจบาสไม่มาพะนะ
No.
ไม่ใช่บวย ไม่ใช่บวยหยุดบวยต้องหยุด ไม่งั้นบวยจะเป็นบ้าจริง ไม่งั้นบวยจะเป็นบ้าจริงแน่นอน บ้าอยู่กับลูกชายเออนางอยู่กับลูกชายนะให้นางอยู่กับลูกนางหน่อยเถอะ จะตามติดแต่บอสหลาย ไปกินกาแฟดิ ให้คำว่าน้องโอจา เออ เสียงมาไหมเข้าห้องอัดวันนี้ โดเรมีฟาซอลาซีโดเร เอ อู อาบีซีดี อาอูอี ปกติปีสฟูมันนี่ งงมาก อาไปเขาเรียกว่าการวอร์มเสียง รา ขอโปรหน่อยวันนี้ ธุระโกกีธุระมาก ธุระสุดๆ จะมาขอโปรในตอนนี้ ผิดค่ายอ เออ ผิดค่ายอผิดค่ายอ โตเกียวมิวสิก แค่นี้แหละบ๊ายบาย